ตอนที่ 95 สร้างอำนาจ หลินรวนอดหัวเราะออกมามิได้เมื่อเห็นท่าทางปวดใจของนายหน้าจาง นายหน้าจางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วข้าต้องขอตัวลาก่อน นายหน้าจางเพิ่งได้สติกลับมาได้แม่นางหลินเดินทางปลอดภัยภายหน้าหากต้องการอันใดอีกก็มาที่นี่เถิดตัวข้ารับประกันเลยว่าแม่นางต้องพึงพอใจมากเป็นแน่ หลินรวนพยักหน้ารับจากนั้นก็เรียกให้ทุกคนติดตามนางออกไป กลุ่มคนติดตามหลินรวนออกไปตลอดทางพวกเขามิได้ก่อความวุ่นวายอันใด เมื่อมาถึงร้านค้าที่หลินรวนเคยซื้อเอาไว้นางก็หยิบกุญแจเปิดประตูทันใดหลินรวนพาทุกคนเข้าไปข้างในจนมาถึงสวนด้านหลังหลินรวนก็ได้เอ่ยกับทุกคนว่าพวกเจ้าต้มน้ำอาบกันก่อนเถิดเสร็จแล้วรอข้าอยู่ที่สวน ฟืนอยู่ในห้องครัวมีอ่างอาบน้ำและของใช้บางส่วน เป็นของที่เจ้าบ้านคนก่อนเหลือไว้ให้ เมื่อหลินรวนสั่งการเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงหาที่สำหรับนั่งรอ คนพวกนี้ทำอันใดคล่องแคล่วพวกเขาย่อมมิปล่อยให้หลินรวนต้องรอนาน ในขณะที่ทุกคนมารวมตัวกันที่ลานบ้านหยดน้ำยังคงร่วงลงมาจากผมของพวกเขา หลินรวนจ้องมองทุกคนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าทุกคนต้องพักอยู่ที่สวนหลังบ้านที่นี่เป็นร้านค้าซึ่งข้าเตรียมจะเปิดร้านอาหารภายภาคหน้าพวกเจ้าต้องรับผิดชอบดูแลร้านของข้าซุนฝู พอซุนฝูได้ยินชื่อของตนจึงรีบก้าวเท้าออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวแม่นางโปรดสั่งมาเถิด ต่อไปเจ้าคือหลงจู้ของร้านข้าเจ้าต้องรับผิดชอบสั่งงานในร้านทั้งหมด ซุนฝูผงะตกใจบัดนี้เขายังมิได้สติกลับมาเมื่อครึ่งชั่วยามก่อนหน้านี้เขายังกังวลถึงโชคชะตาของตนเองอยู่เลยบัดนี้มิคาดคิดว่าตนเองจะได้เป็นหลงจู้ ฐานะของเขาเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วราวกับเขาเป็นใบ้ไปชั่วขณะ หลินรวนเห็นเขานิ่งเงียบจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่าอันใดกันมิยินยอมเยี่ยงนั้นหรือ ซุนฝูได้สติกลับมาอีกคราเขาคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกับโขกศีรษะอย่างแรงยินยอมข้าน้อยยินยอมขอรับแม่นางข้าน้อยจะดูแลจัดการร้านให้อย่างดีจะมิทำให้แม่นางต้องผิดหวังอย่างแน่นอน พอแล้วลุกขึ้นมาเถิด เมื่อกล่าวจบแล้วจึงหันหน้าไปมองเจียงอี้ผิง ต่อไปเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบในโรงครัวข้าจะให้ผู้ช่วยเจ้าอีกสองคนภายภาคหน้าอำนาจและสิทธิ์ขาดในโรงครัวข้าจะมอบให้เจ้าดูแลส่วนจะขายอันใดนั้นข้าจะบอกเจ้าอีกคราในภายหลังใช่แล้วอาการป่วยของภรรยาเจ้าเจ้าพานางไปหาหมอหน่อยเถิดรีบรักษาตนเองให้หายดีเพราะที่นี่ต้องมิมีผู้ใดว่างงาน เมื่อเจียงอี้ผิงได้ยินดังนั้นใบหน้าของเขาจึงเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ ดังนั้นเขาจึงคุกเข่าลงทั้งยังสั่งให้ลูกของเขาทั้งสองคนคุกเข่าลงเพื่อทำการคารวะหลินรวนอีกด้วย แม้ว่าคำเอ่ยของหลินรวนจะมีน่าฟังแต่เขาก็เข้าใจความหมายของเจ้าบ้านเป็นอย่างดี นี่เท่ากับว่าเป็นการมอบชีวิตให้แก่พวกเขาอีกครา หลินรวนยอมรับการคารวะจากพวกเขาก่อนจะหันไปมองชายหนุ่มกับหญิงสาวอีก6คน ชายหนุ่มทั้ง4คนนี้ต่อไปพวกเจ้าเป็นเสี่ยวเอ้อส่วนหญิงสาวทั้งสองคนอยู่ล้างถ้วยชามหลังร้านจริงสิพวกเจ้ามีชื่อแซ่ว่าเยี่ยงไรกันบ้าง บรรดาชายหนุ่มและหญิงสาวต่างก็มองหน้ากันเลิกหลักชายหนุ่มคนหนึ่งโค้งคานวะพลางตอบว่าเรียนแม่นางข้าน้อยมิมีชื่อแซ่ดังนั้นแม่นางโปรดมอบชื่อให้ข้าน้อยด้วยเถิด หลินรวนมองคนอื่นๆแล้วเอ่ยถามว่าแล้วพวกเจ้าเล่า พวกเขาเอ่ยโดยพร้อมเพรียงกันว่าแม่นางโปรดมอบชื่อให้ข้าน้อยด้วย นี่ถือเป็นเรื่องยากสำหรับหลินรวน เพราะนางตั้งชื่อได้แย่น่ะสิ นางเกาศีรษะคิดอยู่เนิ่นนานพลางเอ่ยกับชายหนุ่มผู้นั้นว่าในเมื่อพวกเจ้าเป็นคนของตระกูลหลินแล้วเช่นนั้นภายหน้าพวกเจ้าก็ใช้แซ่หลินเถิดต่อไปเจ้ามีนามว่าหลินอีส่วนเจ้าหลินเออและเจ้าหลินซานเหลืออีกคนก็หลินซื่อเถิดภายหน้าหากมีคนเข้ามาใหม่ก็นับตามตัวเลขก็แล้วกัน หลินรวนรู้สึกหน้าร้อนเผาการตั้งชื่อเช่นนี้ดูมิเป็นมืออาชีพเท่าใดนัก บรรดาชายหนุ่มต่างก็คุกเข่าคารวะด้วยความดีใจขอบคุณแม่นางที่มอบชื่อแซ่ให้แก่พวกเรา หลินรวนครุ่นคิดในใจดีนะที่นางมิได้ใช้แซ่หวังมิเช่นนั้นคนที่อยู่ในอันดับ8คงจะรู้สึกกระอักกระอ่วนมิน้อยหวังปาหากแปลตรงๆจะหมายถึงเต่าทว่าในความหมายเชิงเปรียบเปรยจะหมายถึงผู้ที่ถูกสวมเขาหรือผู้ที่ขี้ขลาด หลินรวนหันหน้าไปมองหญิงสาวทั้งสองคนพวกเจ้า หญิงสาวทั้งสองคนจ้องมองหลินรวนด้วยสายตาคาดหวัง ส่วนพวกเจ้าเจ้าชื่อชุนเฟิงส่วนเจ้าก็ชื่อเซี่ยเหอก็แล้วกัน หลินรวนกลั้นใจอยู่เนิ่นนานท้ายที่สุดก็คิดสองชื่อนี้ขึ้นมาได้ หญิงสาวทั้งสองคนมีความสุขเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกนางจึงคุกเข่าลงเพื่อทำการคารวะหลินรวน เจียงอี้ผิงลังเลอยู่ชั่วครู่เขาทำการคารวะหลินรวนหนึ่งคราแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าแม่นางโปรดเปลี่ยนชื่อให้ครอบครัวของข้าน้อยด้วยเถิด การที่บ่าวรับใช้ได้รับชื่อแซ่จากผู้เป็นนาย สิ่งนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้านายให้ความสำคัญกับพวกเขามากเพียงใด หลินรวนครุ่นคิดแล้วเอ่ยถามออกไปแซ่ของเจ้าเป็นแซ่ของบรรพบุรุษหรือไม่ เจียงอี้ผิงส่ายศีรษะเบาๆตระกูลของข้าอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วทว่าแซ่เจียงเป็นแซ่ของเจ้านายคนก่อน เช่นนั้นก็เปลี่ยนมาใช้แซ่หลินเถิด เจียงอี้ผิงรีบคุกเข่าคานว่าอีกครา เมื่อซุนฝูเห็นดังนั้นเขาจึงรีบคุกเข่าเพื่อขอเปลี่ยนแซ่ทันทีทันใด หลินรวนรู้สึกกลัดกลุ้มใจเล็กน้อยเหตุใดพวกเขาถึงขอเปลี่ยนแซ่ติดๆกันเล่า มิใช่ว่าแซ่เดิมของเจ้าดีแล้วหรอกหรือเหตุใดถึงอยากเปลี่ยนเล่า ซุนฝูเอ่ยด้วยความจริงใจว่าบัดนี้ข้าน้อยถือเป็นคนของแม่นางแล้วชีวิตในภายภาคหน้าล้วนขึ้นอยู่กับแม่นางทั้งสิ้นไหนเลยจะกล้าใช้แซ่เดิมอีกกัน หลินรวนรู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อยนางครุ่นคิดชั่วครู่ จากนั้นก็ตอบไปว่าเช่นนั้นก็เปลี่ยนเป็นแซ่หลินเถิด ขอบคุณแม่นางยิ่งนักที่มอบแซ่ให้ข้าน้อย ซุนฝูไม่สิต่อไปเป็นหลินฝูแล้ว หลินฝูโค้งคานวะแล้วเอ่ยกับหลินรวนต่อว่าแม่นางบัดนี้พวกเราทั้งหมดล้วนเปลี่ยนชื่อแซ่กันแล้ว ดังนั้นสัญญาซื้อขายทางที่ดีแม่นางควรไปที่ศาลาว่าการเพื่อปรับเปลี่ยนและจดทะเบียนให้เรียบร้อยเช่นนี้จะมีประโยชน์ต่อแม่นางมิน้อย เมื่อหลินหรวนได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล ดังนั้นนางจึงพยักหน้ารับตกลงหากมีเวลาว่างค่อยไป เมื่อกล่าวจบจึงหยิบเงิน10ตำลึงออกมาจากถุงเงินเงิน10ตำลึงนี้ลุงฝูท่านนำไปจัดการเรื่องเสื้อผ้าที่นอนแล้วก็อาหารการกินเสื้อผ้าเช่นนี้คราวหน้าอย่าใส่อีกละเรือนด้านหลังเจ้าสามารถจัดการได้เลยเจียงครอบครัวของหลินอี้ผิงท่านจัดการให้พวกเขาอยู่ด้วยกันส่วนท่านก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งเถิด หลินฝูรับคำสั่งด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หลินหรวนจ้องมองไปยังผู้ใหญ่และเด็กรวม10กว่าคน จากนั้นก็เอ่ยขึ้นมาว่าครอบครัวของข้ามีทั้งหมด4คนมีบิดาของข้าตัวข้าน้องชายของข้านามว่าหลินหานและน้องสาวของข้านามว่าหลินซิ่วต่อไปพวกเจ้าเรียกข้าว่านายหญิงใหญ่พวกเจ้าทุกคนจะได้รับเงินเดือนเดือนละ100อีแปหลินฝูที่ทำหน้าที่เป็นหลงจู้กับหลินอี้ผิงที่เป็นผู้คุมโรงครัว2ตำแหน่งนี้ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งสองคนจะได้รับ500อีแปต่อเดือนเงินเดือนนี้ได้คงที่เพียงเท่านี้ภายภาคหน้าหากกิจการดีขึ้นข้าย่อมให้พวกเจ้าเพิ่มอีก ดังนั้นจงทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นจึงรีบคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกับกล่าวขอบคุณเสียงดังขอบคุณนายหญิงใหญ่ยิ่งนัก ครึ่งวันมานี้หลินหรวนจำมิได้แล้วว่าตนเองได้รับการคุกเข่าคารวะมากี่คราแล้วแต่นางก็มิได้ปฏิเสธ เพราะนี่คืออำนาจที่นางมีบัดนี้นางยังเยาว์วัยถ้าหากว่านางมิอาจควบคุมพวกเขาได้ต่อไปพวกเขาอาจจะมิเห็นหัวนางก็เป็นได้ เจ้านายกับบ่าวรับใช้จำต้องเว้นระยะห่างต่อกันเรื่องนี้ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่ง พอแล้วพวกเจ้าไปจัดการเก็บข้าวของเถิดอาผิงกับลูกอยู่ก่อน ทุกคนแยกย้ายกันออกไปหลินอี้ผิงกับลูกของเขายังรออยู่ที่เดิมบุตรชายของเขารู้สึกเคอะเขินเล็กน้อยเมื่อมองไปยังหลินรวน ในส่วนของเงินที่จะนำไปรักษาภรรยาของเจ้าเจ้าจงไปเบิกกับหลินฝูเงินจำนวนนี้จะมิถูกหักออกจากเงินเดือนหากว่าภรรยาของเจ้าป่วยหนักและต้องใช้ยาล้ำค่าในการรักษาเจ้าจงมาแจ้งต่อข้า หลินอี้ผิงรีบดึงลูกของเขาทั้งสองคนให้คุกเข่าลงเพื่อทำการคารวะหลินรวนอีกครา ขอบคุณนายหญิงใหญ่ยิ่งนักบุญคุณครานี้ข้าน้อยจะจดจำไปตลอดชีวิตมิมีวันลืม